โอ้โหสวัสดีครับ ฮิโรซังมาแล้วครับ วันนี้นะผมรอมา ครึ่งปีแล้วครับสำหรับวันนี้แหละวันนี้ทำอะไรหรอจำได้ไหมครับ เมื่อต้นปีนะ ผมบอกว่ามีทริปพิเศษที่ฮิโรซาโนะเนี่ยจัดให้อ่ะ SUGOI JAPAN by อีออน เจ ซี บี อะครับคุณน่าจะจำได้นะ นี่ครับ วันนี้นะครับ Top Spender ของ AEON เจ ซี บี คันเนี่ยกำลังจะมาถึงโยโกฮาม่านี่แหละบ้านเกิดของผมนะครับผมภูมิใจมากเลยบ้านเกิดสวยใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะปาไป มันสนุกแค่ไหนนะ เดี๋ยวรอ ยี่สิบคนกำลังจะมาถึงแล้ว ถึงเท่งอะ โอเคผมสับไรเลย ป่ะ ขอเนี่ยเข้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติ
ยินดีต้อนรับประเทศญี่ปุ่นโยโกฮาม่านะครับ อันนี้บ้านบ้านผม
สวัสดี
ขอเข้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วนะทุกคนนะคือเพิ่งถึงนะ ก็นะ เยอะแสนเยอะไซส์ก่อนนะ ทุกคนยังไม่รู้จักกันเลยทุกคนนะแต่ก็กลุ่มยี่สิบคนเท่านั้นนะ ได้ครับได้ครับได้ครับ เขาเขียนว่าอันนี้คือสมบัติของประเทศ สมบัติของประเทศครับ ปกติมีใบ
さおよそいちじかん近くもかけて船をきれいにします。
ลงมาแต่วันนี้มัน อาจจะฝนตกก็เลยเขาเก็บเก็บไปแล้วครับ
อ๋อ ปกติก็คือจะมีกลางใบลงมาเหรอ
ใช่ครับอย่างนี้เลย
อ๋
This is the
อัน
อ
forecastle deck.
นี้ก็สวยแต่ก็คือวันนี้อากาศนี้
The large black anchor here is an old
เสียดายนิดนึงครับ เสียดายนิดนึง
ต้องมาใหม่วัยรุ่น วัยรุ่นต้อง
ต้องมาใหม่
Operation of the
มาใหม่ค่
ครับต้องมาใหม่แล้ว
older truss and
ะ ใบมันนี่ใบเขา เก็บ ไป
used to take the effort of a lot of
ใบเก็บไปวันนี้
เพราะว่าฝนตก
people.
เมื่อวานยังเปิดอยู่ครับ
The tapered spar
เหรอคะ
ใช่ครับ
extending forward from the
ถ้าเปิดไว้อันนี้นะครับสี
จะ
hull is the
ขาวๆสวย
สวย
bowsprit.
คือโยโกฮาม่าเนี่ยครับอันนี้คือมีมีมานานแล้วล่ะครับที่ที่ดูอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยแล้วก็ ช่วงโควิด โยโกฮาม่าก็สร้างอันนี้ครับ กระเช้า ไม่มีในแผนแต่ว่า ผมว่าอยากให้ลองขึ้นนะครับลองลองดูไหมครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึง <laughs> ก็เลยแบบขึ้นอันนี้แล้วก็ไปฟันเนินที่อิฐแดงแล้วก็เราทานข้าวกัน
อ๋อได้ค่ะ
ลองดูไหมครับ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จากทางฮิโร่สั่งนะครับปกติเราต้องเดินนะตรงเมฮิโร่สั่งได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหม ได้ไหมครับ เดี๋ยว ผมไม่ได้จองเดี๋ยวลองดู ไม่ได้
อันนี้อันนี้ก็
คือว่าที่ไม่จองครับ อันนี้เดี๋ยวผมจัดการนะครับค่ะค่ะ
โอ้โหขอบคุณฮิโร่สั่งด้วยนะครับที่จัดการให้นะครับ
ค่ะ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  ค่ะได้นะครับ นี่นะนางเอกแกบินมาเสร็จแล้วแล้วก็พาไปที่ตึกอีเดนนี่แหละครับ กินข้าวกันสไตล์แบบ SUGOI Japan นะ มาแล้วครับเคยเราแนะนำหลายๆการในโยโกฮาม่าแบบทาจิบานะเทเนาะนี่คือผมกินแล้วว่าโอ้ยอร่อยมากก็เลยวันนี้แนะนำ signature ของ ออมไรซ์ของที่นี่แหละครับ เดี๋ยวลองดู ยี่สิบคน ออมไรซ์เลย เป็นยังไงบ้างครับใช้ได้ไหมครับ อร่อยอร่อยนะครับอร่อยนะครับอร่อยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง ได้ไหมครับได้ไหมครับออมไลซ์ของที่นี่มีชื่อเสียงไหม
มีซอสขายไหม
มีซอส มีซอสขายไหม ออมไลซ์ที่นี่มาแล้วครับเป็น signature ของที่นี่เนาะคือ ร้านนี้ผมบอกได้เลย ทัวร์กรุ๊ปแบบเนี้ยลองมาไม่ได้เขาไม่ให้จองเลยแต่ตอนนี้มันเรา SUGOI Japan อยากจะแนะนำตอนนี้ก็เลย เข้ามาพิเศษอะครับคราวนี้เนาะออมไลซ์ก็สบายๆแล้วแหละวันนี้เดี๋ยวให้ดู อาหารร้าน snack ของเราไปไหนยังไงล่ะครับ เนี่ย โหย อุ้ย อันนี้ซอสเนื้อนะ โอ้โหอร่อยอร่อยอันนี้ มีคนบอกว่า อยากได้ซอสเนี้ยมีขายไหม ไม่มีค่ะ <laughs> พอดีนะมินาโตมิไรเนี่ยมีคริสต์มาส market นะหน้า ตึกอิฐแดงนี่แหละ โหผมมาทุกพี่ประจำจริงๆ จริงๆอาทิตย์หน้าก็มาแล้วแหละกับครอบครัว <laughs> กินขนมสักหน่อยนะที่นี่บรรยากาศดีมากฝั่งนี้ก็จะเป็น มันท่าเรือนะ แล้วก็มีคริสต์มาสอิฐแดงแล้วก็เฮ้ยเราสั่งสั่งก่อน อ่ะ อิฐแดงกับคริสต์มาสสไตล์นี้นะ เข้ากันเลยนะ แต่เสียดายอย่างนิดนึง ฝนนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนน่า happy เลยอะ เขามีมีร่มพร้อมทุกอย่างเลยคนญี่ปุ่น
เตรียมพร้อมทุกคน
คนญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ผมก็มาจากรายการ SUGOI JAPAN ฮิโรซาโนะครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ อยากจะ ให้ของฝากพิเศษนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่ครับเดี๋ยวเล่นอะไรเกมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยแล้วกันนะครับคุณแม่ผมนะครับเขาเขาชอบสะสมคิโมโนะครับแล้วก็ คิโมโนไม่วันนี้ไม่ได้เอาคิโมโนมาเพราะว่าเมืองไทยร้อน แม่ ตัดผ้าคิโมโนเป็นทำเป็นกระเป๋านะครับอันนี้น่าจะเหมาะสมกับ ผู้หญิงนะครับ อันนี้ handmade นะครับอันเดียวในโลกครับเพราะว่าคือแม่ผมมีคนเดียวในโลก <laughs> อันนี้ไม่มีขายแล้วครับเขาใช้เวลาเจ็ดวันนะฮะคือแม่ทำให้เพื่อวันนี้เลย นะครับมีกระเป๋าสองแบบนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเกมที่สมมุติว่านะครับวันนี้มีทุกคนบัตรเครดิตอีออน เบอร์สุดท้ายของบัตรอีออนวันนี้ จานเคนป้อง โนได้ โตเกียว คือโตเกียวทาวเวอร์อยู่ตรงนี้โซโจจินะครับ ทุกคนก็อากาศดีนะฝนก็หยุดแล้ว เอาเอาตะไคร้มาใช่ไหม
ตะไคร้มาปัก ตัวสั้นปักไปแล้วครับ
อืมโอเค โอเคครับฝนหยุดแล้วนะกำลังอากาศดีแล้วก็อีกสักพักนะช่วงเย็นมืดๆนะมันจะแสง สวยมากเลย โอเค
ขอบขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับเพิ่งมาวันนี้
ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกหนาวค่ะ
หนาวนะครับ
แต่ญี่ปุ่นอ่ะชอบอยู่แล้ว
ทำไมครับทำไมชอบครับ
ประชาชนคือ อัธยาศัยของคนทั่วไปอ่ะดีมากแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ชอบที่นี่ชอบญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนที่ไหนฮอกไกโดโตเกียวเกียวโตชอบหมด
ไปทุกที่นะคะ
ค่ะ
คนนั้นไงคนนั้นชอบทุกอย่าง
โอ้โห ซาชิมินะหน้ายิ้มสดใสมากเลย ซาชิมิครับผมขอบคุณที่จอยทริปนี้นะครับคราวนี้
ครับ
วันนี้วันแรกเลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อลูกสาว
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็น่ารักดีเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ หนึ่งเลยอากาศเย็นสบาย
เย็นอันนี้สบายใช่ไหม
ครับครับ
โอเคโอเค
ถ้าที่ที่ประเทศไทยหายากมากเลย อากาศอย่างนี้
หนาวสองวันค่ะที่ไทย
อ๋อใช่ไหมครับใช่ไหมครับญี่ปุ่นเร็วค่อยๆหนาวค่อยๆหนาวครับ
นอกนอกจากอากาศเย็นสบายแล้วอาหารก็อร่อย
อาหารอร่อย
วันนี้ได้ทานมื้อแรกเป็น ไข่ห่อข้าว
ไข่ห่อข้าวโอเคได้ใช่ไหมครับอันนี้ผม recommend
อ่าครับก็ถือว่าอร่อยแปลกดีครับ
แต่ว่าปกติถ้ากลุ่มแบบนี้มันไม่สามารถเข้าได้ตรงนั้นเพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัด ใช่ใช่ใช่คราวนี้ก็ SUGOI JAPAN คิดว่าอันเนี้ย ดี
ครับดีครับครับ
แล้วเย็นนี้ก็มีอาหารซีฟู้ดนะครับไม่ทราบชอบอาหารญี่ปุ่นอะไรบ้างครับ
เออ
ข้าวหน้าปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหล
ตั้งใจมากเลยที่จะมาทานที่นี่
เดี๋ยวน้องนะครับลูกสาว
ราเมงค่ะ
ราเมงนะ
ใช่
โอ้ยราเมงก็มีนี่นะ คนจัดให้หมดแล้วอ่ะโอ้โห
รอกินค่ะรอกิน
รอกินนะฮะ
รอซูด
ไปเที่ยวให้สนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เที่ยวให้สนุกต่อไปนะครับ อย่าลืมกินเมชูนะครับ สวยจัง อากาศดีสดชื่นเลยครับตอนนี้ คือวันนี้วันแรกนะกำลังจะหมดแล้วนะผมส่งไปที่โตเกียวทาวเวอร์ครับ นี่นะครับ วี ไอ พี ยี่สิบคนนะ ทัวร์ SUGOI JAPAN by อีออน เจ ซี บี นะ สุดยอดเลย ไม่ใช่จบแค่นี้ เพราะว่า เราเป็นอะไร SUGOI JAPAN Professional ญี่ปุ่นนะ มันจัดเต็มเลยพรุ่งนี้นะ ไปที่โอไดบะ แล้วก็ไปชิบุยะ ที่ spot ใหม่ๆ ก็คือชิบุยะโยโกโชแล้วก็ ไปไซตามะด้วยนะครับ ตรงคาวาโกเอะเนี่ยนะ มีอะไรรู้ไหมครับปลาไหลนั่นเองครับ หลายๆคนพูดถึงปลาไหลทริปนี้มีปลาไหลแน่นอนครับ จัดให้กับแล้ววันสุดท้ายนะครับ แน่นอนครับ มีที่ช้อปปิ้งพิเศษก็คือ Aeon Lake Town ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ อันนี้คือระดับใหญ่สุด top top ของประเทศญี่ปุ่นเลย ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต อีออน เจ Premier Platinum รับเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ อีออน ประเทศญี่ปุ่นโซนห้างสรรพสินค้าครับ และรับส่วนลดและเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ในร้านค้าทั่วประเทศญี่ปุ่นที่ร่วมรายการจาก อีออน สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะ คนที่ถือบัตรเครดิต อีออน เจ ซี บี เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะ มีทริปพิเศษแบบนี้ มีอีกไหม ถ้ามีนะ จะแจ้งอีกทีนะครับ รอดูนะครับ วันนี้แค่นี้ละสวัสดีครับ